สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีเติม เงินของเกม เต้นที่เราใช้ปัจจุบันนะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะ แล้วก็มาที่ตรงขีดสามขีดข้างบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็ มาที่วิธีการชำระเงินนะคะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมานะคะ ว่าเราสามารถชำระอะไรได้บ้าง นี่คือ อันข้างบนนี่คือ เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรวะ วิธีการที่เราแบบ เอิมเขาเรียกอะไรอ่ะ โอ๊ย นึกไม่ออก เรียกเป็นเครือข่ายแล้วกันนะทุกคนเนาะ แบบเครือข่ายที่แบบเราสามารถที่แบบ ชำระเงินได้อ่ะ เออ ก็คือมีแบบเป็น Google Pay อะไรเงี้ย เติมแบบเหมือนเราซื้อมากับเซเว่นแล้วก็เติมเข้าอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นแบบ เอ่อ วีการ์ดของ True Money นะคะ นี่ก็ตามนี้เลย อันเนี้ยไม่ใช่ของเรานะ เป็นของ เป็นของคุณแฟนนะคะ <laughs> เพิ่งไปปล้นมาเมื่อวาน <laughs> เพิ่งให้นางทำให้เมื่อวานนะคะ เพราะว่าอยากเติมไงอยากได้ เออ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบวิธี ที่เรา สามารถผูก จะได้เติมได้ก็คือใช้ การเรียกเก็บเงินผ่าน iOS หรือผ่านซิมที่คุณใช้อยู่นะคะ ก็ใช้ได้นะ หรือไม่ก็เพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ อันนี้ก็ต้อง เอ่อ ถามพ่อถามแม่ดูนะคะว่าได้เปล่าคะ อะไรเงี้ย <laughs> บ้าบอมากแม่ แล้วก็มี เอ่อ AirPay นะคะ ลิงก์ True Money Wallet ก็คือลิงก์ข้างบนนี่แหละ แล้วก็ มี PayPal แล้วก็แลกรหัสนะคะ แลกรหัสนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ยังไม่เคยเติม ก็ถ้าใครมีแบบวิธีเติมแบบไหนก็สามารถเพิ่มเข้าไปในนี้แหละ แล้วก็หรือไม่ก็มาอยู่ที่ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มนี่ก็ได้นะ เออ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราผูกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม แล้วเราก็เข้าเกมจ้า เราก็เข้ามาเกมที่เราต้องการที่จะเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ใน Play Store นะ สามารถเติมได้หมดนะคะ อ่ะ ก็สำหรับเราจะเติมเกมเต้นเติมครั้งแรกคือเราอยากได้ไอ้นี่ อยากได้ปีก นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการนะฮะ ก็เลยแบบว่า สุดชีวิต <laughs> อยากได้ เออ จีเขารีเซ็ตใหม่ไง ก็เลยแบบ ไหนๆก็ไหนๆละ ตอนแรกพี่เติมผ่านเบอร์นะ มันก็เติมง่ายๆแหละ แต่สำหรับของพี่มันมีปัญหาไง เออ แต่ของเพื่อนๆหรือน้องๆก็น่าจะไม่มีปัญหานะ พี่จะเติมแค่นี้พอนะฮะ วึบขึ้นมามันก็จะขึ้นประมาณนี้ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วมันจะขึ้นให้เราตึ๊ดๆๆๆๆนี่ แล้วเราก็กดไปเลยฮะ อันนี้นะฮะ แล้วเราก็ คลิกในชื่อเดียวนะฮะ แล้วมันก็จะทาดา ได้ไหมเนาะ ได้ไหมเนาะ ต้องได้แหละ อย่าค้างจังซี่สิใจคอไม่ดี ชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ทาดา หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะได้แบบเติมครั้งแรกได้สองเท่านะคะ ก็คือก็ได้สองเท่านั่นแหละเออ แล้วก็เราก็มารับที่เราเติมไปนะคะ <laughs> กูเติมอีกแล้ว <laughs> อันนี้ไม่สามารถซื้อด่วนได้นะ แต่ต้องใช้เพชรอะอืมถ้าสมมติแบบว่ามันไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย คือรอบนี้เราจะต้องเอาไอ้นี่ให้ได้ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะยังเหลือหลายอันอยู่อะมันก็หลายอันอยู่แหละ เมื่อวานก็ลืมเข้ามารับของทำไว้แล้วแต่ลืมเข้ารับเป็นเครียดมากแม่ ไปดูของเติมครั้งแรกที่เราได้มานะคะ ไปไหนแล้วนา ทรงผมอันนี้นะคะ แล้วก็ชุดท่อนบนอันนี้ ชุดท่อนล่างอันนี้นะคะ แล้วก็รองเท้าใช่ไหม รองเท้า อันนี้เปล่าวะ ไม่น่าใช่ป่ะ อันไหนอะ รองเท้าอันไหนวะเมื่อกี้น่ะ มันชื่อรองเท้าอะไรอะลืมดู ใช่อันนี้ไหม ใส่เลือดสีขาว หรือว่าอันนี้วะ อันนี้หรือเปล่า ชุดบน เออ ใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละ นี่คือเซตที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีปีกด้วย นี่ เอาหางออกมาด้วย อุ๊ย มีตราด้วย เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ตรา เขาเรียกเอฟเฟกต์ ได้เมื่อกี้มากับชุดนี้เลยนะคะ กระพือปีกวิบวับวิบวับ จีเพิ่งดีรอบเดียวเองปะวะ อุ้ย เยอะไป อืม เอาอันนี้แล้วกัน ช่วยเช้งเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการเติมครั้งแรกของเราก็เติมเงินก็ประมาณนี้แหละ มันไม่ยากหรอกนะคะทุกคน เติมง่ายๆ ไม่ยากเลย ขอแค่แบบว่าเราอยากเติมมันเนาะ <laughs> อะไรเนี่ย แพ็กสุดคุ้มมีอะไรหรอ ฉันอยากรู้ อุ้ยแพ็กสุดคุ้มก็เติมได้ เอ้าทำไมมันน้อยกว่านั่นวะ มันน้อยกว่านี่อีกอะ แสดงว่าแพ็กสุดคุ้มยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ โอเคนะคะ ตามนี้เลยวิธีเติมเงินก็ง่ายๆนะ ไม่ยากก็ ถ้าใครที่แบบยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่าพวกน้องๆอะไรเงี้ยก็ให้พ่อแม่ถามพ่อแม่ดูก่อนนะคะ ถามผู้ปกครองดูก่อนเนาะ จะได้แบบว่าไม่โดนดุนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมค่ะ เดี๋ยวเราดูว่าพรุ่งนี้เขาจะอัปเดตอะไรมาบ้างเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย